สบายดีพี่น้อง สมองสบอน
สบายดีไหมคะ
อ้าวจะมาหยังสาวโน
คอยเป็นแพทย์
อาการแบบนี้คือสิพาแพทย์มาพี่น้องเอ้ยเพราะว่าแม่สาวโนเป็นแพทย์ประจำหมู่บ้านเนาะ
แพทย์ประจำบ้านแพทย์ตำแยสบายดีพี่น้องไหมลูก
เร็วๆก็หน้าขาวแท้
หัวแตก
เจ้าคุณลงมาทางนี้
เห็นมุง
หน้าขาวใส่แป้ง
ผู้ลูกสาวน่ะ ลูกสาวน่ะอยู่เทิงน่ะ
หนูน้อย
สีลงไห้ลงหน้าเลยพี่น้องเอ้ยเติมพลังก่อน
ตาน
ต้านต้านโคต้านโควิดไว้พี่น้อง
ภูมิต้านทานรุนแรงหรือยังภูมิต้านทาน
เออ ต้านโควิดไว้ก่อน ผู้หนึ่งก็อยู่เที่ยง
แกงมาหน่อย
เออ
เดี๋ยวคนหนึ่ง
ไล่พี่ไล่ สบายดีป่ะลูกหน่อยเด้อ นั่งซ้อมมันระบาดอยู่ทางนั้น
ทานเปล่าถิ่มก่อนน้าแม่เนาะทานน้ำเปล่าไม่มีถิ่มก่อน
เฮ้ยสยองตอนนั้น
สีแทง
สีแทงเข็ม เอาขางได้นี่ ขางซ้ายป่ะพี่
เอาเบิ่ง
เออขางซ้าย เฮ้ยจะเรียกมาดู
ย่านเข้มพี่น้อง
เดี๋ยวลิ้นเบิ่งไม่นี่นะ
ไล่ไปเอาโหลดมาให้น้องเล่นนั่นใช่ไหม แพทย์ประจำหมู่บ้านโอ้ปิดปากปิดตังเลยพี่น้องเอ้ยมันลูกสาวเห็นปิดเนาะ <laughs> บ่ย่านบ่
บ่มียังเราแต่เห็นน้ำยามันก็มี
บ่อ่าต้องโฆษณาขายน้ำยาอีกแล้วเนี่ยกลัวตัวได้แล้วนะ
ตัวใหญ่นะหกสิบยังเดียว
เออ เข้าไปล้างแนวใดล้างเลยผสมน้ำบ่คือว่าจังได
บ่แล้วใส่นี่เลย
บ่
อยากกินน้
อืม
อันนี้จักอีหยังอันนี้
ฮะพันซีซี ประมาณ
เเจ้าชั่วโมงหนึ่งชั่วโมง
พันซีซี จากสมง <laughs> ประมาณสี่ทุ่มเฮ้ย
ำบ่เบิดง่ายเด้อ
ห้องเฮาน่ะยัง ใส่แต่เช้าแปดโมงเนาะ หกโมงเจ็ดโมงจนพี่นางมาแต่ เนาะตอนนั้นเนาะจังในเบิด
เป็นค
อันนี้ก็ประมาณหกโมงเนาะ
ำเออถูกแล้ว บ่ได้ไปใส่
ประมาณ
ถือเบ็ดมือนี่
อืม
พี่น้องเอ้ย
ที่ใช้บอกเฮียนบ่จบบ่ อันพวกมาจากกรุงเทพก็ ตอนเขาบ่ได้เข้าอนุบาลเขาจับไปเข้าอนุบาลต่อ
บริผ่านมาต้นมายังบริผ่านมาต้นมาปลาย
เออ
เขา
มันบ่รุดดอก
มันจะโปกใส่หัวมันแปะ
ร้านแพทย์กับนาค้าไปแจกอยู่เนาะ
อืม
ดินแป้งเบิดป่อง
บาทพันซีซี
สูงบ่หอยแล้วนี่บ่
เอาลงมาหลุมตีสิเออ ได้บ่
คือสีเสือกไว้สะพอหอยสะโลมเลยสะพอ
<laughs> สงสัยหูว่าก็เลย
เออ
ก็เลยมาใส่ไว้บ่
เตรียมไว้เลยพี่น้องเอ้ย
บ่ได้บ่
บ่มีอัน
เขาบอกเอาเสือกมาใส่เบิ่งเบิ่ง
หาเชือกไหม
หมูหมูหนูน้อยจังเลยนะพี่น้องเอ้ยเธอมานอน มาพี่ลูกอะ พอชินสิเห็นหยัง เติมพลังแล้วสิลงให้โรงงานแล้วจังหน่อย บ่มีแฮง
ขนาดฝนตกลงนี่ก็ว่า
เออ
เออ
อะหน้าไทยหน้าแล้ว ไผคือหน้าขาวแท้อีน่ะ <laughs> เชื่อเหลืองๆนี่
บ่เติมเนี่ยก็บ่ได้นะเอ้ยหาแห้ง
อืม
เสริมซาดแล้ว
ปีละเถื่อพี่น้องเอ้ยบ่คือทางไทยได้เนาะไปกวดสุขภาพ
เขาเจ้าก็ไปกวดปีละเทือกัน
บ่
อืม
แต่เฮาก็ ถ้าบ่เป็นหยังนะครับ <laughs> ไปกวด
เขาบ่เคยไปกวด
เออ
นอกจาก บ่สบาย
มันจะบ่สบายจัง
เผื่อว่าหลุดแล้ว
ข้างนะบ่เฮ้ย
สวรรค์นั่นก็ไปเอาน้ำ
นะ
ข้างซ้ายเนาะ
ตุ้มไว้ หลัง
แทงข้างซ้าย
สักยาซองเข็มเลยพี่น้อง
เพราะว่า
เป็นหยัง
พญามันมา
อาการเจ้า
อาการบ่ค่อยดีปานใดหากแตก ต้องใช้พ้นมาเลยหากแตกขาทำหน้า หรือว่าเป็นหรือว่าเป็นน้ำมันนี่บ่
นี่ใช้ อยากได้ตัวใหม่บ่
ได้ตัวใหม่บ่หึจงขาดเลยว่าซั่น
ซื้อไหม
ให้ป้าโน่ชื่อให้
ปะโหนก เงินปะโหนกอะ บ่อยากเว้าหลาย เงินคำก็หายากคือคุมื้อนี้แห้งกระเล็กแล้วพญามันก็มาแห้งกระตึก
อ่ะลูกอ่ะ ฮะ
ไปกันที่มาก็ขึ้นมาแก้เนาะ
อยากสิหาหยังบ่ค่า
เออนะ
ค่าแต่น้ำพญาติไปทางใดก็ได้
ลิ้นจนหิวน้ำหิวในโอ้ย
กินอยู่น้ำขี้ปากนะกินบ่
บอกอยู่ ฮะ
กินบ่
กินเลย
เออไอ้ทางนี้ว่าบ่ได้กินเด้อ
เออแนวนั้นบ่
น้ำขี้ปากตักให้ใหม่เด้อจึงกิน
แนวนั้นบ่เพิ่นน่ะกินเบิดได้อันนี้
ดูน้องเดียวมันหนาขาวปนเบิ่นอยู่เลย
โอ้ยจะเสร็จแล้วนะลูกเบิ่งเบิ่ง
หน้าหมุนห้าว
อืม
ใช้ผ้าห่มน้อยนะอยู่เฮิงเนาะ
อืม ร้านกับเปื่อยเปื่อยมามาพ่อเลยลูก
เนื้อบ่ได้จังสิเข้าไปดอก
เอามาปลูก
ยัง
เออไปแล้วกัน
หนา อ้าวเอ้ย
ตอนแท่งนี่ถ่ายให้เบิ่งอยู่บ่เนาะ
คนงาม
สิ้นสิบ่ ขนาดซักยายังสะดุ้ง
อันนี้หินลูกว่าบ่ เจ็บก็สักอย่างอีก
จากแล้วจากก็ลองพิสูจน์เบิ่งเขาก็บอกบ่ถึก เอาหมอนแปะนั่น
นอนลง ไปก็ได้วางลงตรงๆลูก
บ่
ไม่ได้
เอาหมอนหน่อยแปะบ่
มันจะเป็นห้อง
เอาหัวเข่าลงเฮ้ยจะสั่นเฮ็ดหยังหัวเข่า
ใช้หมอนหน่อยบ่มี
งามบ่ย่านลูก
เจ้าเต็งแล้ว
บ่แล้วก็ใช้มันก็ ตามพอ
ย่านอยู่แล้วย่าน
แทงเส้น
ป้าแม่เอ้ยกุ้มกุ้ม
<coughs> หลับตาไปเด้อ
ว้า
กุ้มแป้งกุ้มกุ้มเลยทั้งหัวนี่
ให้ให้เขาเปิดน้ำเปิดในแม่นบ่
บกล้องยังวนน้ำหลุดน้ำอ่านอยู่มาเมื่อผมได้กันได้เปิด
อย่าสั่นหัวเข่า
ยัง
อย่าสั่นหัวเข่า
มันมาเลยเลยแล้ว
เบิ่งเลยลุกดู แม่สิไปข้างทางนี้ แม่ก็บ่อยากเห็นเข็ม ลบๆนี่หน่อยหนึง
บ่อยากเห็น บ่อยากเห็นบ่อยากเห็น
ขนาดพี่นางแทงเขายังเลี้ยวทางใหม่
หลบหลบกดแล้ว
ลบๆเข็มมาซั่น
เอาไปรีเบิ่ง
<laughs> บ่รีเบิ่งดอกได้ละสองแล้ว
ยังมารีเบิ่งอยู่
เปิด
เออ
วะ
ไฟในที่เถอะ
ฮะ
โอ้ย
เปิดไพ่ โอ้ยแผดละเฮงตาดีกว่าเจ้า
พอดีเลยลังเถื่อก็หาลังเถื่อก็เอาตัวช่วยได้ลังเถื่อก็ได้ แต่ก็บ่ได้เออให้ตัว
บ่ย่านบ่ฮะ
อืมมันดูหนังเบิ่งเซยนะ
ซัก
เดี๋ยวสักยา
มึงดูทางนี้ก็ส่องเบิ่ง
มันนะแม่หนูน่ะน้องบ่เป็นย่านมันเบิ่งอยู่
ว่า
อืม
เป็นอะไรแบบ
ถึกบ่พี่
นะ
บ่ถึกก็แทงไม้ <laughs>
ทำไมกันมุมนั้นก็สิ
ไปซักตอนนั้นแล้วนั่งบุบนะ เถื่อที่สามจังได้หมอจังว่าโอ้ย
เยอะ
ถึงแล้วมันเป็นเลือดตรงมันเป็นผักกาด
โอ้โห
มึงดูเลือดนะ
มันเป็นผักกาด
เลือด
จะแม่นขี้ร้าย
มันเป็นมัน เหนียว
เลือดเหนียวเนาะ
แล้วไปหาเออมันแล้วว่าเมื่อละใส่โลดแล้วว่า ป่านนี้ให้ใส่สโลมนะตอนแก้คอเขา ลักหัว
ใส่เทียนชวนเขางัวเขากล้วยบ่
ย้านแท้ เออ
ไห้แล้ววะจ๊ะ
ชวนไป ชวนไปซักยาก็เห็นบ่เมื่อซักนำพี่นางก็เข็มเดียวก็ยาสิว่าจั่งซี้
เฮ็ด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  อย่าสออันนี้ผู้สวยกับพี่น้องเอ้ย
อืมตัวสวยเด้อ
ตัวสวยนี่จะสิตะสวยตะปวด
ผู้สวยน้อย ใหญ่มากแล้วไปเป็นแพทย์คือแม่ใหญ่เด้อ
บ่เฮ็ดลูกบ่เฮ็ด
ไป ไปดึงเข็มลุงออกอีกว่า <laughs> แม่ใหญ่แทงใหม่
สิเวนอีกเนาะ
ดึงเข็มออกอีก
อันสกอตตัวนี้มันบ่ติดคนดอก
บ่
เออเขาแก
อืม
อืม
เด็กแก้มันบ่เจ็บ
คือสกอตแอนตัวผายยังเนาะ
อืมตัวขานะอู้
ดึงคนจักสิว่าจั่งใดโอ้ย
ยุ้มคนขึ้นมานำบ่ได้แค่ดอกบัดแทงนะแค่บัดถอดอันนี้นะมันมันดึงคนขึ้นนำ
เออ กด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 เลย
อืม คือสิสบายอยู่ตัวนี้
เก็บกว่าเขาแทงแกอัน
เจ็บอยู่สิ
เจ็บมาก
แหม บ่น้อยแล้วอาการนี่
อาการมันบ่น่าเป็นไร
พูดแล้ววันนี้รอรุ่นมาแล้วหก
ถอดมันบ่เจ็บดอก
มันเป็นเข็มยา
จังว่ะ
จักจักโมง
เบิ่งเด้อเจ๊
ตอนนี้ประมาณเที่ยงเลยครับ
โอ้ยโทรศัพท์จากอีกคนเนาะบ่ฮอดดอก ประมาณสิบเอ็ดโมง
อืมหมองนี่นะเบิ่งก่อน
ประมาณสองทุ่มเนาะ
ค่อยว่า ค่อยว่าสี่ทุ่มพุ่นแล้ว
สิบเอ็ดโมงห้าสิบห้านาทีเลย
ฮะสิเที่ยงเลย
มันสิเที่ยงแล้ว
ตอนนี้สิเที่ยงโอ้ยประมาณ อย่าเฮ็ดต้องแม่ดูล่ะ
อย่าสอลูก
ผู้ช่วยแพทย์
ผู้ช่วยผู้สอวะ
ว่าง่ายสิประมาณสองทุ่มครึ่งนะ
พูดแหละ
<coughs> ปลอบใจเจ้าของนะนี่นะ
ว่าโต
ถ้าเราได้เข้าอ่อนแต่เช้านะมันก็
คันแต่เช้าแล้วมันก็ประมาณ
อยากเบิดแล้วบ่จักวันนี้ครึ่งแล้ว
อื้อ อันนี้พัด
โอ้ยผู้ช่วยสวนาขาวแท้
เออ
ยิ้มแล้วก็คือหน้าบูแท้เลย
เงียบมึงดู
เยี่ยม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 
บ่แม่นกินป่นบูดบ่นี่ฮะ แม่นบ่ได้ขึ้นมาบ่
อืม ว่าหลังสงกรานต์ กันเขาสิปล่อยขึ้นมา
เออหลังเขาก็ปล่อยให้มาแหละ
ทางเบิ่งพุ่นแหละ
มันพุ่นมันก็ปล่อยมากกับมันพุ่นแล้ว
ฮะ
มันก็บ่ปล่อยมันบ่ได้มา
บ่ได้ย่างเด้ว่าสิเป็นบ่ายย่างเนาะไกลกระดอก
นี่มันบอกว่า เพิ่นทราบว่ามันก็เร่งสิได้ไวอยู่
อืมตีนตีนหนัก
พันซีซี
สั่งเล็กไว้
อันนี้ได้เกี้ยๆจริง
เยอะตัวเพิ่นเองก็เมื่อยเพิ่นสิไปสั่งอีก
มันก็เละแล้วลงธรรมดา
ปกติแล้วบ่ย่าง
มันเคย
สิเบิดแล้วพี่น้องตอนนี้เวลา สามโมง
แม่นบ่ แม่นสี่โมงนำจ้ะ
สามโมงครึ่ง
เอาเฮาตั้งแต่
สามโมงครึ่ง
สิบเอ็ดโมงสิบห้าได้เนาะ สิบเอ็ดโมงสิบห้านาทีตอนนี้ก็ สิบห้านาฬิกา สามสิบนาที ประมาณห้าโมงครึ่งหรือหกโมงเนาะ
อาการนะพี่น้องเป็นหยังจังใส่น้ำเกลือ
เมื่อยพี่น้อง
เธอตื่นมาแล้วเธอวินหัว
ตื่นมาเลยวินหัวเลยก็ฮากแตก
ฮากพี่น้อง
แล้วก็อุจจาระร่วง
แล้วก็เข้าห้องน้ำสองเทื่อฮากสองเทื่อ
ตอนนั้นแหละอุจจาระร่วง เฮาก็เลยใส่น้ำเกลือ
ก็เลย บ่แม่นสิใส่สุ่มสี่สุ่มห้าได้พี่น้อง ก็เลยไปหาหมอ หาหมอว่า
หมอก็
เราก็สิไปยามพวกอันคนมาแต่ไทยคือกันเนาะ
โควิด
อืมแล้วก็สู้ๆคือกันนะพี่น้องเด้อคนมาแต่ไทยก็ได้โดนกักก็ได้
เราก็ซักยาให้สองเข็มเจ็บจนจะเดือด
คันสิเข้า
ถามเล่า
คันสิเข้าน้ำเกลือดำน้ำว่าบ่ได้แล้วว่ะ ให้เมื่อเข้าอยู่บ้าน เราสิไปอั่นกวดเบิ่งอันพวกมาแต่ไปยามว่าซั่นๆเนาะ
ไปตามสุขภาพพี่น้อง
อืมตามสุขภาพอัน
พี่น้องเพิ่นมาจากฝั่งไทยน่ะนะพี่น้อง
อืมกันคนลาวคือกันเนี่ยมาแต่ฝั่งไทย
ติดตามเรื่องโควิด
อืม
ของเราก็
เราก็เลยให้มาเข้าอยู่บ้าน ก็เลยให้แม่สาวโน่
ของเราก็เป็นแพทย์คือกัน
อืมแล้วก็เป็นแพทย์ประจำบ้าน แต่เราบ่ได้อยู่โรงหมอเราอยู่ตามบ้านนั่นแหละ
เราอยู่บ้านเราเอง
อืม ก็เลยแบบว่า มาเข้าสโลม น้ำเกลือ พออันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเดี๋ยวอยู่ดีมีแฮงเอาเดี๋ยวพอของปากของคอเบิ่งซ้ำนี้แล้วพี่น้องเอ้ยพออันนี้ก็สิเบิดแล้ว ประมาณชั่วโมงหนึ่งพุ่นแหละอันนี้ก็ได้
ชั่วโมงหนึ่งบ่นี่
บ่ฮอดดอกค่อยว่า
คนมาช่องชั่วโมง
อืมไหลแลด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 เด้
ไล่ไว้ได้นะ มื้อนี้มันยกบ่อยากได้พี่น้องขอบใจเด้อพี่น้องเด้อที่เข้ามาเบิ่ง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยรวยสบายดีสู้
ให้ใช้สู้ๆสู้ๆจะต้องเฮ็ดแบบนี้
ๆนี่สู้ๆ